สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ไก่ไข่อายุสี่สัปดาห์นะครับ เป็นยังไง ตัวโตขึ้นไหมขนเป็นยังไง สุดยอดแล้วนะครับเนี่ย ไก่รุ่นนี้ ไม่ตัดปากมานะครับ คือตัดปากนี่คือ บางบริษัทเขาจะตัดปากคือยิงเลเซอร์มาแล้วก็ สองสามสัปดาห์ปากเขาก็จะหลุดออกอัตโนมัตินะครับ แต่ชุดนี้ไม่ได้ตัดมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะครับ ไก่ก็ตัวใหญ่ขึ้นครับ ตามอายุเขาแหละครับ ส่วนสัดส่วน ตัวที่เล็กๆก็ผมว่าชุดนี้ค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับ ผมให้อาหารค่อนข้างจะ คือกระจายอาหารได้ได้กว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ตัวขนาดเขาก็เท่ากัน แต่ชัดเจนคือไก่ดำนะครับ ไก่ดำนี่ตัวใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสายพันธุ์หรืออะไร หรือเขากินเก่งกว่าไก่ไข่ ผมก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมก็ให้เป็นอาหาร อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไก่ ไก่อายุสามสัปดาห์ ขึ้นไปแล้วครับ โปรตีนก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้อาหารเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อากาศก็ร้อนนะช่วงนี้ ดูนะครับ ชัดเจนนะครับว่าไก่ดำตัวใหญ่กว่ามาก ใหญ่มาก ใหญ่จนผมตกใจ <laughs> ว่าทำไมไก่มันให้เนื้อดี ผมก็ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก อากาศก็ร้อนครับ เมษาละ ครับ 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 น้ำใหญ่ขาดครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ พบ กับคลิปหน้านะครับ ไก่ไข่อายุสิบห้า อายุห้าสัปดาห์ นะครับ ครับ สวัสดีครับ